เคาะจอเคาะใจติดใจส้มให้แป้งด้วยนะคะกำไลป้ายไฟจะช่วยเพิ่มการมองเห็นนะคะ
การหารายได้จาก TikTok เนี่ยมันหาได้ตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้าน ทุกคนคะกำไลป้ายไฟกำไลป้ายไฟมาค่ะ ใช่อย่างนั้นแหละ Sound effect Sound effect ไม่ใช่ special effect ขอพี่มี
โกโก้ปิ้งปิ้งปิ้งหมีกับเรือหน่อยกะ ทักกุ้งกับไก่กดเจ กดกับไก่ขโมยนะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แป้งจะมาแชร์ประสบการณ์การหารายได้ผ่านทางแอป Tiktok นะคะ แล้วตอนนี้แป้งกำลังลองไลฟ์อยู่นะ คือแบบเอ้ย เลอาเลอามาดูหมีไหมคะ ดูดิ น่ารักมากเลยอะเลอาเห็นพี่หมีไหม เลอาให้พี่หมีก่อนเลอาไหม เอาไหม เฮ้ย ขอพี่หมี
โกโก้ปิ้งปิ้งปิ้งหมีกับเรือหน่อยกะ
เอาไปนู่นแล้วอุ้ยตายตายตายพี่หมีติดตามเลอาไป
ปิ้งปิ้งหมีนอนกับเรือหน่อยเลย
อุ้ยนี่ไงมีคนส่งกำไลป้ายไฟแล้ว อันนี้ก็คือทริคหนึ่งทริคนะคะ ในการเพิ่มการมองเห็นนะคะ อย่างเช่นเวลาเราไลฟ์เราก็สามารถบอกว่าขอกำไลป้ายไฟขอกำไล
อยากนอนกับเรือพี่หมี
เดี๋ยวแป้งจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าแป้งเข้าวงการไลฟ์ TikTok ได้ยังไง เนื่องจากวันนั้นไปกินงานวันเกิดวันปีใหม่บ้านคุณบอยนะคะบอยถกลเกียรติ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยก็คือเหมือนแบบเห็นพี่พิมพ์เขาพกพัดลมเนาะพัดลมร้อน แล้วเราก็เคยเห็นพี่พิมพ์เขาอยู่ในคลิป TikTok เขาก็จะแบบเขาจะเริ่มปักตะกร้าเนาะพี่แป้งก็เลยถามว่าพี่พิมพ์มันได้รายได้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยพี่พิมพ์ก็พี่แป้งพี่พิมพ์แบบได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อุ๊ยจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มจากแบบผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เราแบบเราใช้จริงแล้วก็ลองทำคลิปอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเราก็ถ่ายลงต่อๆเนาะแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยจากคลิปนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าแบบมีคนมา F ตามไปเป็น100กว่าชิ้นแล้วก็เฮ้ยมันได้รายได้จริงๆนี่หว่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้เราไปก่อนดีกว่าอุ๊ยมีคนโยนกล่องอะไปไม่ได้แล้ว ใน TikTok เนี่ยสำหรับการไลฟ์เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบเนาะมันจะมีคนดูไลฟ์เพื่อ entertain แล้วมันก็จะมีคนดูไลฟ์เพื่อสร้างเพื่อน หรือมันก็จะมีอีกคนนึงไลฟ์เพื่อเก็บเหรียญบางคนเนี่ยก็เขาก็จะโยนกล่องเก็บเหรียญมาให้ ซึ่งกล่องเก็บเหรียญเนี่ยใครที่เข้ามาดูในหน้าจอในหน้าฟีดของเราเนี่ยก็สามารถเก็บเหรียญได้ คือถ้าคุณโชคดีคุณก็จะได้เหรียญ2เหรียญ3เหรียญอย่างเช่นตอนนี้มีคนโยนเหรียญมาให้ใช่ไหมคะทุกคนคะขอบคุณเหรียญจากคุณก้าวตนาด้วยนะคะ ใครที่อยากจะไปกดติดตามผู้โยนกล่องก็สามารถไปกดติดตามได้เลยนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่โยนกล่องก็จะมีจุดเด่นขึ้นมาทันที ว่าแบบฉันมีน้ำใจฉัน participate หรือถ้าคนที่แบบคนที่ไม่ได้มีเหรียญไม่ได้มีสติกเกอร์เราก็จะเรียกว่าด้อมเกลือ ซึ่งด้อมเกลือก็คือการกดติ๊ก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 อย่างเงี้ยซึ่งเวลาการกดแค่เนี้ยการกดใจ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 อยู่ด้านขวามือเนี่ยก็จะเพิ่มการมองเห็น ให้กับเจ้าของช่อง ไม่ต้องเสียตังค์เราก็ช่วยกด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 ให้หน่อย มันก็จะมีเก็บสายเก็บกล่องให้ของขวัญ คนชอบแจกสติกเกอร์ ซึ่งคนชอบแจกสติกเกอร์ คนเห็นคนก็จะอยากรู้จักว่าแบบคุณส่ง universe ให้คนนั้นคนนี้คนโน้นอย่างเงี้ยคุณก็จะกลายเป็นคนดังขึ้นมา จากการที่คุณเริ่มส่งของขวัญสายแบบพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าคุณแบบมาพูดคุยเยอะๆเหมือนคอมเมนต์เยอะๆเข้ามาในช่องอย่างเงี้ยอย่างสมมุติในช่องของแป้งมีฐานแฟนคลับใช่ไหมฐานแฟนคลับเนี่ยก็เห็นว่าคนนี้มาพูดคุยอยู่บ่อยๆเขาก็จะเป็นคนที่รู้จักขึ้นมา อย่างแป้งเนี่ยใครที่พูดคุยกับแป้งบ่อยๆแป้งจำชื่อได้
มีคุณโยเกิร์ต มีคุณพัมมีคุณเพชร มีคุณซีเอ็ม มีคุณดิวโด มีคุณแบบ
เยอะมากจริงๆ แล้วเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบเราได้เพื่อนใหม่ มีน้องเอสซึ่งเป็นพระเอกลิเก ซึ่งแบบเราไม่เคยมีเพื่อนในสายอาชีพนี้มาก่อน แต่จาก TikTok ทำให้เรามีเพื่อนในหลาย ๆ อาชีพ เพราะฉะนั้นการเล่น TikTok มันไม่ได้อยู่ที่ว่าแบบสร้างรายได้อย่างเดียว คุณเพิ่มเพื่อนได้ คุณรู้จักคนมากขึ้น เอาจริงๆอ่ะ คือที่แป้งมาสนใจตลาด TikTok เพราะแป้งอยากทำผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นแป้งก็อยากจะเรียนรู้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการปักตะกร้า การไลฟ์พูดคุยกันไลฟ์ขายของหรือใดๆแป้งก็เลยลองเล่นทุกฟังก์ชันของ TikTok แต่ว่าอะไรหรอ เก็บกล่องเก็บกล่องทุกคนเก็บกล่องค่ะ ทุกคนได้1เหรียญอ่ะได้กันคนละเหรียญเย้ ตรงนี้ก็ได้กันคนละเหรียญเหรอ งั้นส่งสติกเกอร์กลับให้แป้งด้วยนะคะ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้คืนทุนเดี๋ยวนี้เลย มันก็จะเป็นแบบนี้เริ่มศึกษาจากการปักตะกร้าก่อน อย่างกางเกงลายช้างล่าสุดอย่างเงี้ยแป้งก็ซื้อจากใน TikTok และราคาดีมากแป้งก็ไปใส่ตอนแป้งไปดีท็อกที่ภูเก็ตอะแล้วแป้งก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยราคาดีมากทำไมมันใส่สบายขนาดนี้ เราก็อยากจะเอามาแชร์ ให้ทุกคนเห็นว่าแบบของดีมันไม่จำเป็นต้องราคาแพงแป้งก็แค่ทำคลิปใส่เดินไปเดินมาแล้วแบบตัวนี้มันดีค่ะแป้ง F มาจากใน TikTok แป้งก็ขายได้แบบ 200-300 ตัว ซึ่งอันนี้ก็คือหนึ่งวิธีการหารายได้ก็คือการปักตะกร้าจากของที่เราใช้จริง มันก็นิดๆหน่อยๆมันก็เป็นเงินเนาะสมมุติเราขายได้ 1 ชิ้น 20 บาท100 ตัวก็ 2,000 บาท และคนไม่เกี่ยงงานคือคนไม่ยากจน อย่าดูถูกเงินน้อยจะ 10 บาท 20 บาท เมื่อมันผสมผสมรวมกัน มันก็กลายเป็นเงินที่เยอะได้เหมือนกัน คุณที่ดูแป้งจากทางบ้านเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองไม่ได้มีต้นทุนเหมือนแป้ง มันไม่จริงเลย ถ้าคุณขยันทำคลิปแป้งอะทำคลิปน้อยมากเพราะว่าเวลาน้อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาคุณทำคลิปวันละ 3 4 5 อันอย่างเงี้ยมันก็ดันขึ้นดันขึ้นเรื่อยๆ สักวันหนึ่งมันก็จะต้องมีคลิปที่มันเป็นไวรัลและคุณแค่ต้องการคลิปที่เป็นไวรัล1คลิปเท่านั้น มันก็สามารถ spin ยอด follow ยอดนู่นนี่นี่นั่นได้เลย หรือว่าการที่จะไลฟ์ TikTok ต้องมี follower ถึง 1,000 คน อยากจะทำตัวเองให้มี follower ให้ถึง 1,000 คนทำยังไง เราก็ต้องไปพูดคุยจากห้องอื่นๆเนี่ยแหละ โดยถ้าคุณไม่ได้มีต้นทุนนะ ไม่ได้มีตังค์จะซื้อติ๊กเกอร์หรือจะเก็บเหรียญหรือจะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปพูดคุยก่อนเหมือนขายประกันเนาะเราก็ต้องโทรคุยกับลูกค้าหรือใดๆเราก็จะต้องแบบสร้างตัวตน ซึ่ง TikTok อะทำให้คนสร้างตัวตนได้เพียงแค่ใช้เวลาแบบ 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง สมมุติว่าคุณเป็นแฟนคลับใครสักคน คุณชอบใครสักคน คุณก็พูดคุยกับห้องที่คุณชอบนั่นแหละ ไม่จำเป็นจะต้องไปคุยในหลาย ๆ ห้อง แล้วหลาย ๆ คนอ่ะอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยฉันไม่มีตังค์ซื้อสินค้าแล้วฉันจะทำยังไง มันสามารถ request free sample ได้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะกด request sample ได้ เขาก็จะส่ง sample มาที่บ้านคุณ โดยเงื่อนไขว่าเมื่อคุณ receive sample แล้วคุณต้องทำคลิปลง TikTok เพราะฉะนั้น TikTok มันทำให้คนที่ไม่มีเงินทุนก็สามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้
รายได้จากช่องทางอื่นในไลฟ์อะไรอย่างงี้บ้าง
คือการทำคลิปก็สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องปักตะกร้า ก็จะมีผลิตภัณฑ์อาจจะจ้างคุณ 5,000 10,000ทำคลิปรีวิวสินค้าใดๆ อันนี้เป็นเส้นทาง influ ซึ่งใครก็เป็น influ ได้พูดเลย การไลฟ์ขอสติกเกอร์อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณเป็น nobody หรือว่าถ้าเกิดว่า character คุณไม่ชัด แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบมีความครีเอทีฟคิดหาคอนเทนต์ในการถ่ายรีวิวสินค้าใดๆอย่างเงี้ย คือถ้าไม่ปักตะกร้าก็สามารถสร้างรายได้จากตัวคลิปได้เองเช่นกันค่ะ อันนี้คือรายได้ทางที่ 2 นะ ทางที่ 3 ก็คือการไลฟ์ TikTok คุณแพนบีสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดใจส้มให้ด้วยนะคะ เราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมเคาะจอนะคะ
เคาะจอเคาะใจติดใจส้มให้แป้งด้วยนะคะกำไรป้ายไฟจะช่วยเพิ่มการมองเห็นนะคะ
โอเคทุกคน คือเราอยากจะบอกว่าคุณต้องมีคนให้ครบ 1,000 คนก่อนที่คุณจะขึ้นไลฟ์ได้ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละ ก็คือก็ต้องไปคุยพูดคุยหาเพื่อนให้ได้ครบ 1,000 เพื่อที่คุณจะขึ้นไลฟ์ได้ขอบคุณสำหรับกำไลค่ะ แป้งออนครับ PK กับพี่อ้ำหน่อยช่องพี่เมย์ตอนนี้เลยเหรอ ให้ชวนตอนนี้เลยเหรอ ลองไหม ลองก็ลอง แล้วเขาจะรับเราไหมเนี่ย อันนี้ไม่ได้เตรียมค่ะ เขาอาจจะไม่รับเราก็ได้ พี่เมย์
อยู่กับพี่อ้ำ
คือมีแฟนคลับพี่เมย์มาบอกให้แป้งชวนพี่เมย์กับพี่อ้ำ PK
ได้เลยค่ะ
มาเดี๋ยวเราจะทำให้ดู อันนี้เราก็คือเรากำลังให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ชมทางบ้านเนาะว่าเขาจะสามารถแบบสร้างรายได้ได้ยังไงเอาไปค่ะ อันนี้คือวิธีการหารายได้ พี่อ้ำสวัสดีค่ะ
แป้งที่จะกดเอฟเฟกต์บ้างต้องกดยังไงอ่ะ
กด enhance แล้วก็ไปดูตรง sound effect ทุกคนคะกำไรป้ายไฟกำไรป้ายไฟมาค่ะกำไรป้ายไฟพี่หมีขอกำไรป้ายไฟขอติดดาว
ต้องพูดตามไหมกำไรป้ายไฟกำไรป้ายไฟ
ใช่อย่างนั้นแหละ พี่เมย์1คน 1,600 คนเราก็ต้องขอกำไรป้ายไฟดอกไม้คนละดอกรถเมย์1 ขบวน
ไม่ได้จะเอาอันนี้ เนี่ยมันทุเรศมากทำยังไงดี
sound effect
ที่อุบาท
sound effect sound effect ไม่ใช่ special effect sound effect จำ
เอาเอฟเฟกต์จะแล้ว
เจอยัง เออ นั่นแหละ พี่แป้งไม่ชนะอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ยอม แพ้อีกแล้วทุกคน ว้าว หมามาที่หลัง ทุกคนหมามาสายไปเราแพ้ไปแล้ว
ขอบคุณคุณนุ่นนะคะ คุณ8188216 คุณหนิงเมโลดี้ คุณแพรหน้า คุณฟาริสเฟิร์ส คุณแม่ลูกสามคุณนิวตี้ คุณออม คุณโนบิตะ ตกบ่อ คุณแคท
นี่นะคะ เมื่อจบการ PK นะคะ เราก็จะต้องขอขอบคุณทุกคนที่เป็น MVP ให้กับเราส่งสติกเกอร์มาให้เรา
เดี๋ยวเรานัดกันใหม่
ได้ค่ะ have fun ทำเล็บพี่อ้ำสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ นั่นแหละ นี่ก็คือตัวอย่างการ PK นะคะ เวลาที่เราไปขอ PK ใครส่วนมากก็จะเป็นเหมือนแบบแฟนคลับหรือใครๆเนี่ยเขาก็จะมาเขียนบอกว่าให้เราไป PK กับคนนี้คนนั้นคนโน้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะแบบไปชวนเขาประมาณนี้ ซึ่งถ้าเขาไม่ว่างเขาก็จะไม่กดรับเรานะคะ
พี่แป้งเคย PK กับใครบ้างดังๆใน TikTok อะไรเงี้ย
ขุนเดช กามิน กาวี จียอน น้องพิมพิมประภา คนที่ไลฟ์เป็นประจำก็คือก็จะเคยเจอ
มีประสบการณ์อะไรแปลกๆมาตอน PK อะไรเงี้ย
อ๋อมีคนนึงหล่อมากทุกคน เคย PK กับคนนึงหล่อมาก แต่เขาโพกทั้งหัวเลยนะ แล้วเขาก็โผล่มาแค่ตา แต่เขาหล่อมาก ตาเขาหล่อมาก แล้วก็คือแพ้เขาด้วย
เอ้า
คือคนก็คือส่งให้เขาแบบเต็มไปหมดเลย คิดว่าตัวจริงเขาคงหล่อแหละ แต่ว่าวันนั้นเขาโพกหัวมาเจอเรา อ๋อมีอันนึงน่ารักมาก จะเป็นแบบ Indian มาทั้ง family เลยนะ เต้นกันอย่างเงี้ย แล้วเวลาเขาขอคะแนนเขาก็ยืนเต้นกันแบบทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออโอเค ให้เขาเถอะเขามาทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าคนถามว่าแบบการหารายได้จาก TikTok เนี่ยมันหาได้ตั้งแต่ range ประมาณไหนแป้งอยากจะบอกเลยว่าตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้าน
อืม อืม
มันมีคนที่หาได้ถึงหลักล้านจริงๆนะ แต่แป้งก็ไม่ถึงนะ แต่ว่าแป้งก็ฝันอยู่เหมือนกัน
อืม
มันเป็นความฝัน แต่ว่า TikTok เนี่ยก็จะมีกฎระเบียบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อย่างเช่น เอาเด็กมาไลฟ์ไม่ได้ หมายถึงว่าถ้าเป็นเด็กคนเดียวไลฟ์ไม่ได้ เราจะต้องมีผู้ใหญ่คอยประกบ หรือเราจะเห็นพวกขวดเหล้าขวดเบียร์ขวดไวน์ไม่ได้สำหรับใครที่แบบจะขายของไลฟ์ขายของอย่างเงี้ยสมมติแป้งพูดคุยอย่างเงี้ยแล้วแป้งบอกอ๋อแป้งขายครีมทาหน้าค่ะ ทุกคนอย่าลืมกดตะกร้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีสินค้าโชว์หน้าไลฟ์เพราะฉะนั้นแบบเราก็จะต้องแบบวันนี้นะคะแป้งจะขายอันนี้นะคะ อยู่ในตะกร้าเบอร์นี้เบอร์นี้ต้องพูดถึงชื่อใด ๆ ต้องครบ หรือว่าถ้าขับรถอยู่ก็ไม่สามารถไลฟ์ได้ หรือว่าถ้าคุณโป๊คุณก็จะปลิว เพราะฉะนั้นแต่งตัวก็ต้องมิดชิด เราพูดถึงแอปอื่นไม่ได้เลย แอปแดง แอปส้ม แอปฟ้า แอปเหลือง แอปอะไรอย่างเงี้ย ห้ามพูดปลิว ห้ามพิมพ์ตัวเลขที่แบบ 231 432 เพราะเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นเว็บพนันออนไลน์ หรือเขาอาจจะคิดว่าคุณใบ้หวยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ห้ามใส่ตัวเลข กฎระเบียบมันค่อนข้างเยอะอะก่อนจะไลฟ์เขาจะมีให้ไปศึกษาอยู่เหมือนกันว่าแบบมีกฎระเบียบอะไรบ้าง ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามแป้งได้ใน TikTok นะคะ แป้ง อรจิราค่ะ ถ้าเกิดไม่ส่งสติกเกอร์ก็ไป F ของในตะกร้าได้นะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แป้งด้วยนะคะ
ใครที่อยู่ไลน์นี้
ใครที่ดูไลฟ์นี้ทำไมหรอ
มา
ฝากไว้
กดติดตามยอต่อด้วย
อ๋อ
แลกกัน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 
ได้ไหมได้ไหม
ใครที่ดูไลฟ์นี้ก็ไปติดตามแป้งในยอตอด้วยนะคะ อุ้ยตายแล้วคนดูลดเลยทันที พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นสำหรับคลิปนี้มีสาระให้ชมแค่นี้ ใครที่อยากจะให้แป้งมาแชร์อะไรใด ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะแป้งดูทุกช่องทางนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ โอเค bye bye ทุกคนก่อนแล้ว bye bye ทุกคน bye bye ทุกคนก่อน bye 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 ค่ะ